ก็สวัสดีทุกคนนะอยู่ผมอาจารย์ตอนนี้อยู่ในหน้าเดสก์ท็อปของผมนะฮะ ซึ่ง ผมก็มีปัญหาอย่างหนึ่งที่แบบว่า เข้าเกมไปปุ๊บเนี่ย รู้สึกว่ามันจะหน่วงๆเหมือนเรา lag ไงไม่รู้นะฮะ ประมาณว่าเราเหมือน ping เยอะมากเลยผมเนี่ย ถ้าเราลองเข้า command นะ command ใน CMD ใน Windows นะครับ เราจะเช็คว่า ping เราประมาณเท่าไหร่นะ ให้เราทำการแบบ เนี่ย ping time เนี่ย ping ตามด้วยวรรค lostsaga.gnjoy.id นะผมนะ ซึ่งมันก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้ time นะฮะ211 millisecond นะครับหรือว่าแบบ ping เรา 200 นะครับนะ เข้าเกมไปก็จะ lag มากนะผมเล่นทำอะไรไม่ได้นะครับผมนะ ประมาณอย่างนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเราเข้าเกมไปนะฮะ มันก็จะแบบเนี้ย แค่เข้า launcher มันก็ยังหน่วงเลยฮะ <laughs> เนี่ยฮะโหลดภาพแบบภาพช้ามากกว่าจะโหลดขึ้นมาได้แล้วก็ เนี่ยโหลดไฟล์อย่างนานเลยนะฮะ แป๊บเดียวก็ตอนแบบถ้าเกิดเราแบบเน็ตดีๆก็จะ ping แบบยังไงอะโหลดแป๊บเดียวก็เสร็จนะฮะรูปภาพ เดี๋ยวเข้ารหัสดูฮะ เนี่ยโอ้โหโคตรช้าเลย <laughs> ช้ามากนะฮะ เดี๋ยวเราดูหน่อยว่าจะเป็นไงต่อนะฮะ เราโหลดก็โหลดปกตินะอ่ะ นี่ก่อนแป๊บนึง อ่ะผมลองคลิก time gate ให้ดูนะผมนะปึ๊บ รู้สึกมันหน่วงๆไหมฮะอ่ะผมลองรีหน้าไปท่านดู เนี่ย ช้าแปลกๆเนาะ เนี่ยมันช้าแปลกๆป่ะเราลองเข้าไปคิว เราเข้าไปคิวดูนะครับผมว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ มา ping เนี่ยแดงเถือกเลยฮะ <laughs> ping แดงเถือกเลยนะผมนะ ซึ่งถ้าเราลองมาเช็คทีเรามาเช็คที่แบบ ที่แบบยังไงเช็คความเร็วเน็ตนะฮะ เดี๋ยวลองเข้าดูก่อนนะฮะดูนะ ปึ๊บมา เนี่ยฮะ ping ก็เท่าเดิมฮะ ping 5นะผม ping 5นี่อะไรวะไอเรื่องถึงสี่ ping 5นะผมปกตินะฮะ เน็ตผมก็ประมาณ150เมกครับ150ถึง150นะครับผมจากค่ายแคทเทเลคอมนะฮะก็เป็นเน็ตที่ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรพอมาประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้ว่ามันเล่นร้อยไม่ได้มันเป็นแค่เกมเดียวนะผมนะ นี่ฮะมันก็วิ่งปกติอะ166เมกนะฮะปกติเลยนะครับ เนี่ยก็วิ่งเท่าเดิมนะฮะ168 150ไปประมาณนี้นะฮะ เนี่ย วิ่งก็เท่านี้ฮะมันก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับผมนะ ซึ่งเดี๋ยวผมเอาเกมก่อนนึงนะเอาเกมก่อนแป๊บนึง เกมแป๊บ นะฮะ วิธีแก้ของผมคือแบบให้ไปที่ดูนะแล้วเราไป search ว่า VPN Gate นะครับผม เนี่ยเราจะขึ้นแรกเลย VPN Gate แล้วเราไปที่ดาวน์โหลดฮะดาวน์โหลด VPN Gate Client นะครับผมนะ ให้โหลดตัวแรกเลยนะฮะ เนี่ยมันจะได้ไฟล์แบบนี้มานะครับผม เราพอโหลดใช่ไหมเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ให้เราเข้าไปที่ไฟล์นะผมนะ เนี่ยเราต้องทำการแตกไฟล์มาฮะ แตกไฟล์เลยนะครับไปที่ WinRAR นะครับแล้วก็กดที่ extract file นะฮะ เป็นเกตนะนี่ฮะเราจะได้ตัวนี้มาให้เราการกดติดตั้งไปผมกด next next ไปเลยฮะแล้วเราก็เข้า VPN เลยฮะ นี่ฮะ วิธีแก้ผมคือเข้าที่ฮะกดถ้าแรกๆมันจะมีให้กด install อะไรอย่างนะเป็นแบบ install VPN นะก่อนเข้านะผมให้เราแบบ โหลดเข้ามาก่อนนะเป็นตัว driver นะครับคล้ายๆ driver จากนั้นเราไปคลิกที่ region ฮะแล้วเราก็หาประเทศไทยของเราครับผมนะ อย่าไปเลือกประเทศอื่นเพราะว่าเราจะแปลกกว่าเดิมฮะให้เราไปที่แบบเล็งประเทศไทยก่อนให้เล็ง line speed ครับผมประมาณสูงๆประมาณสัก100 200ก็ได้ผมเนี่ยมีเซิร์ฟเวอร์ที่ประมาณ400เราก็กดคลิกเลยฮะ นะครับผมเรียบร้อยครับ connect เรียบร้อยฮะ จากนั้นพวกเราเช็คทีฮะเช็ค ping เนี่ย ping ก็ประมาณเหมือนเดิมฮะ52 51อะไรประมาณนี้ฮะแล้วทำการเราเข้าเกมผมนะ ปึ๊บ พอเข้าใช่ไหมมันจะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับผมโหลดกิจสกรีนเรียบร้อยฮะ ลองเข้าดูนะครับผม ลองเข้าดูฮะลองกดที่ refresh หน้าไปที่ดูฮะ ก็ดูปกตินะฮะเราลองเข้าไปคิวดูนะครับ ให้เรามาเช็ค ping ว่า ping เท่าไหร่เนี่ยกลับมา ping 4เหมือนเดิมฮะ มันจะมีบางช่วงที่มันแบบอยู่ก็ ping 4 ping 3อะทีนี้มา ping 1เลยผมเพราะมันเกิดอะไรไม่รู้ผมพูดเหมือนมา2 อาทิตย์ที่แล้วอะมันก็เลยแก้ไม่หายก็เลยลองใช้แบบ VPN ในการเข้าดูนะครับผมนะก็กลับมาใช้เล่นปกติเหมือนเดิมฮะถ้าไม่เชื่อก็ลองเล่นดูฮะผมลองเข้า ให้ลองเข้าสักห้องหนึ่งนะลองเข้าบาซ่าก็ได้อะ ลองเข้าบาซ่าดู ให้เราลองตีสักคนดูนะฮะเผื่อเราจะ ไม่แน่ใจ อ้าวแหลก อะไรวะเนี่ย ก็ปกตินะเอ๊ะลองตัวอื่นก็ได้อะ เอ้ยนี่ไงมีห้องพอดี ลองดูนะฮะ ลองเล่นดูเผื่อจะได้ ดูสิ ฮะ ชิบหาย ชิบหายมาถึงก็โปรเลย Oh no Oh no shit เรียบร้อย <laughs> ขาหนังคาเขา <laughs> เรียบร้อยฮะ แม่จะเช็ค ping กูมาเจอโปร ก็นั่นแหละฮะ ก็ตีได้ปกติครับผมนะ สำหรับใครที่มีปัญหาอะไรอีกก็ลองถามมาได้ผมจะลองหาวิธีในการแก้ดูนะครับผมนะสำหรับเบื้องต้นนะฮะ ซึ่งเบื้องต้นอันนี้ก็เผื่อก็พอแบบพอแก้ได้ครับประมาณหนึ่งนะครับผมนะ วันนี้ก็บ๊ายบายครับผมตีบ๊ายบายครับบ๊ายบาย